สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมดนะคะครูมดจะมาชวนเด็กๆมาเรียนรู้เนื้อหาหลักภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนด้วยกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมดจะมาชวนเด็กๆ มาฝึกอ่านวลนิด เรื่องการประสมคำสระเอะกันค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สระเอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อ่านออกเสียงว่าเอะ โดยมีสระเอนะคะ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะค่ะ และมีสระอะนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ค่ะ เช่น หอเอะ ดอเห็ดค่ะ ต่อมานะคะ เราลองมาฝึกอ่านประสมสระเอะแบบไม่มีตัวสะกดกันนะคะ คำแรกนะคะ กอเอะ เกะ ขอเอะ เข คอเอะ เค จอเอะ เจ ชอเอะ เช ดอเอะ เดะ ตอเอะ เตะ ทอเอะ เทะ คำต่อมานะคะ บอเอะ เบะ ปอเอะ เปะ ผอเอะ เพ ฟอเอะ เฟะ คำต่อมาค่ะ มอเอะ เมะ ลอเอะ เละ สอเอะ เส อเอะ เอะ ต่อมานะคะ เราลองมาฝึกอ่านประสมสระเอะที่มีตัวสะกดกันค่ะ คำแรกนะคะ กอเอะ บอ เก็บ ขอ เอะ นอ เข็น จอ เอะ บอ เจ็บ ชอ เอะ ดอ เช็ด คำต่อมานะคะ ดอ เอะ ดอ เด็ด ตอ เอะ มอ เต็ม ทอ เอะ นอ เทน บอ เอะ ดอ เบ็ด ปอ เอะ ดอ เป็ด ผอ เอะ ดอ เผ็ด มอ เอะ ดอ เม็ด ลอ เอะ มอ เล็ม เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกฝนอ่านกันบ่อยๆ นะคะ
ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถาม สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วครูมดจะเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูมดด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ